สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ K watts TV อีกแล้ว วันนี้มาแปลกครับ วันนี้อยู่กับเกม FC Mobile ที่ผมแอบซุ่มเล่นมา 2 ปี ตั้งแต่ยังเป็นFIFA Mobile 23 อยู่ ตอนนี้ก็เป็น FC Mobile 24 แล้วก็ 25 แล้วตอนนี้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้วันที่ 4 ณ ตอนนี้นะ เป็นเวลาตีหนึ่ง 24 นาทีของวันที่ 4 ธันวาคม จริงๆผมควรอ่านหนังสือสอบแล้วก็นอน แต่ว่าอ่านไม่รู้เรื่องครับ เครียด แล้วก็เลยตัดสินใจเติมเกมไปเป็น 500 บาท <laughs> เติมไป แพ็คเติม 2 เท่าหายไปหมดเลยนะครับ เพราะผมเหมาแพ็ค 2 เท่าไป 500 บาท รวมกับเพชรที่อยู่ใน Star Pass บวกอีก 349 บาท อันนี้ก็ทำเสร็จไปแล้วเหลือเพชรจากที่เปิดสุ่ม 4 สุ่ม 5 ไว้นิดหน่อย เหลือ 5,029 เพชรพอดีนะฮะ วันนี้เราก็จะไปเปิดแพ็คเล่นกัน วันนี้ไม่มีอะไรมาก ไปเปิดแพ็คเล่นกันดีกว่า มันจะมีกิจกรรม top up นักเตะทำประตู เราก็เติมจนเต็มเลย ถ้าเกิดเติม point เงินเติมไปแล้วเนี่ย ถึง 5,000 โควต้า 5,000 มันก็จะให้นับเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้คือจากไอ้นี่นะ สี่แพ็คนี่ไม่ค่อยมีอะไรมาก อันนี้คือจาก Battle Pass จาก Star Pass แล้วเราจะมาเริ่มจากตรงนี้นะฮะ เริ่มจากตรงนี้ เราจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน พร้อมอัปโหลดลง แต่นี้เรามาเปิดแพ็คแรกกันก่อน เรามาลุ้นกันเลยครับ ลุ้นนักเตะoverall สูงสุด ตรงนี้ 99 ถึง 9 เอ้ย ถึง 105 นะครับ พร้อมกับ มาสเคราโน่ด้วยเอาไว้อัพตัวนะครับ เริ่มกันเลย ผมหวังอยากจะได้ 105 มากๆ ขอสักตัวหนึ่งก็เป็นบุญแล้วนะ 105 กี่เปอร์เซ็นต์ครับ น้อยกว่า 1% เหรอ บ้านะ ไปเลยฮะ แพ็คแรก มันลุ้นกันนะ มันจะเปิดช้าๆเลยช่วงนี้เกมมันเป็นอะไรไม่รู้ ไปครับ มาแล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ นาโปลี เอ้ย ลูกากู โอ้ย ลูกากู100เดียว อะไรวะ ลูกากู100เดียวเองฮะ โอ้ ก็ไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีร้อยลงมาถือว่าไม่ดีฮะ ไปต่อฮะ ตอนแรกจะชวนเพื่อนมาด้วยฮะ มา reaction แต่ว่าไม่ทันแล้วฮะ เปิดเองเลยครับปอนน่าจะนอนละ อันนี้ครับ เฮ้ย ใครวะ เอสบาราก้า นี่ไง ไม่ใช่อัสเปริเกตา อย่างกากวูเดซอลอด99 มา ตัวนี้เปิดหม่งดีนะ แนะนำให้ใช้ แต่ว่าไม่ต้องไปหาซื้อมา งบน้อยก็ใช้กัน มาฮะ500 บาท ดูซิว่าครั้งนี้จะคุ้มไหม ไนจีเรีย กาลาตาสลาย โอซิมเฮน101อ๋อ เฮ้ยกัมโปสมา กัมโปส ขายไม่ได้ ไปแพ็คนี้ไม่คาดหวังฮะ rate น้อยกว่า 1% มันไม่ได้แล้ว105เยอรมันฮะ CAM ฮะ อันนี้กอตเซ่กอตเซ่แจกเยอะ99เนี่ยส้นตีนนะขออนุญาต ส้นตีนจริงแพ็คนี้ก็จบไปแล้วไม่น่าเติมเลยนะ แต่ว่าเราจะไปลุ้นอีกอันนึง เรามีแพ็ค5,000ใช่ไหมเอ้ยเรามี5,000ไอ้นี่ ไปร้านค้าเลย ไปร้านค้า เราจะเจอกับ แพ็คสุดคุ้ม คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ แต่ว่า มันจะมี โอ้ มีชุดส่งท้ายด้วย ไม่ใช่ นี่ไฮไลท์นี่หว่า ต้องเปลี่ยนไปที่ Black Friday Black Friday นี่คุ้มค่ามาก เราจะไปลุ้นกันนี่ครับ แพ็คต่อเนื่องอะ คำนวณมาแล้วว่าต้องเสียเท่าไหร่ เราจะเสียกับแพ็คนี้ไปทั้งหมด ขอนับก่อน เราจะได้แพ็คสุดท้ายแพ็คต่อเนื่องที่ 5 เป็นฟรีนะฮะ หลังจากปลดล็อกแพ็คต่อเนื่อง 4จำนวน 5 ครั้ง อันไหน 5 ครั้ง อันนี้ดิ อันนี้ 5 ครั้งดิ ไอต้องเปิดอันนี้ 5 ครั้ง แล้วเปิดก่อนหน้าครั้งหนึ่ง เปิดก่อนหน้าครั้งหนึ่ง เปิดก่อนหน้าครั้งหนึ่งก็คือ 1 ครั้ง 1 ครั้ง 1 ครั้ง 5 ครั้ง เราจะได้อันนี้ สิริรวมแล้วก็ได้55 25 ก็เป็น 2,500 อันนี้บวกนี้ก็เป็น 3,500 3,850 3,800 เพชร 3,850 เพชร ไม่ใช่เพชรดีเหี้ยเงิน NM เอ้ย เงิน FC Point เงินเขียว เงินเขียว มึนนะช่วงนี้ ตีหนึ่งครึ่ง เอ้ย ใช่ละ ตีหนึ่งครึ่ง ไปเลยเลย ที่เหลือเราก็เก็บไว้ทำกำไรต่อซีซั่นหน้า เปิด ตรงนี้ 50 ไม่ต้องลุ้นเลยมาก อันนี้ไม่ได้อะไร อันนี้ไม่ได้แหละ แพ็คแรกมันจะเป็น1/1 2/2เอ้ย 1/2 แล้วก็อันนี้แพ็คที่จะเป็นตัว ดีอยู่นะ ถ้าได้เป็นอันนี้ ไม่ดีละ โลเซลโซ 98 ถือว่าดีกว่าเรทนิดนึง ไปกันต่อที่ อันไหนนะ อันนี้ แพ็ค15 บาท แพ็ค700 ไม่เอาฮะ ไปกันต่อที่อันไหน อันไหนวะ แพ็คต่อเนื่อง ดูใกล้จอเกิน ต่อไปเป็นนี้ ใช่ป่าวะ แพ็คต่อเนื่อง2 ใช่ใช่ 300เพชร ลุ้น 98 ถึง 105 ไป ขอได้ตัวดีๆ อะไรก็ได้ 105 ใช้หมดนะฮะ 104 ก็ได้ เพราะว่าพวกนี้เป็นตัวใช้งานอยู่แล้ว ไปลุ้นกันเลยครับ ปรับเปิดเข้าไป เปิดเข้าไปตรงนี้ โอ้ยธงมาก็ไม่สวยแล้ว นาโปลีอีกแล้วเหรอ โรบอตก้าเหรอ เอ้ย ไม่ใช่โรบอตก้า เอ้ย โรบอตก้าถูกแล้ว โรบอตก้าครับ กับโรเมโรฮะ เฮ้ย มันเลนแปลกๆด้วยดิ อ๋อ มัน2ตัวเท่ากันอยู่แล้ว ต่อไปครับ ต่อไป แพ็คต่อเนื่อง3 อันนี้ขอให้ได้ลุ้นกันหน่อย 101 เจอ 105 อย่างต่ำจะต้องเป็น 101 แล้ว ไปฮะ แพ็คแรกข้ามไป ลืมบอกมันจะได้แต้มอันนี้มาเปิดเพิ่มด้วยตอนท้าย เราไปเปิดกัน ดูว่าจะพอไหม ไปฮะ ป๊าบเข้ามา เฮ้ยเฮียเสียเปล่าโอ้โห ST โอ้ยไอ้เฮียวันบาเทนเปล่า Let's go Let's go วานบาเซนไอ้เฮียโอ้โอ้ my god ไอ้เฮีย ไอ้เฮีย105 105ออกไอ้สัส กูดังแล้ว <laughs> กูดังแล้ว105ออก ฟานบาเทนไอ้เชี่ยเท้า5ขวาซ้าย5ขวา5โอ้โหยิงเขาบอกโกงกองหน้าที่โกงสุดในเกม ไอ้เหี้ย ไปเลิกพอแค่นี้หยุดเปิด โอ้โหสัตว์ ขออนุญาตขออนุญาตขออีกทีขออีกทีแคปแคปจังหวะนี้ต้องมีแคปแคปหมูกันบ้างละ โอ้โห ST โอ้โหสุดยอด กูไม่สอบละไม่อ่านละหนังสือสอบอะ โอ้โหเปิดให้ใจฟูแล้ว ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตแคปก่อน นี่ฮะโอ้โหฟานบาเทนกองหน้าที่โหดโนหนึ่งที่สุดณตอนนี้ครับ ฟานบาเทนครับ นี่ยังไม่รวม R9 นะ ฟานบาเทนนี่สุดๆ คือผมขายตอนนี้ผมขายกองหน้าแล้วผมเปิดได้กองหน้าก่อนหน้านั้นคนหนึ่งด้วย ก็คือไอ้อะไรนะโหสรุปว่าตอนนี้ผมมีกองหน้าคู่ที่เก่งที่สุดในเกมแล้วอะ เดี๋ยวผมให้ดูทีม เพราะว่าตอนแรกผมมีนี่อยู่ตอนแรกผมมีปุสกัสทุกคน ตอนแรกผมมีปุสกัสแล้วคนหนึ่ง โอ้โหสุดยอด แล้วผมได้ไอ้นี่ไปอีกผมได้ใครไปอีกอะ อ๋อไม่มีในแพ็คนี้ซะด้วยเอ้าแล้วกูเปิดได้อะไรมาวะเนี่ยครับ อ๋อนี่เดี๋ยวฟานบาเทนอยู่นี่โอ้ตาถั่วแท้ นะครับเปิดได้คนนี้ฮะโอ้โห กองหน้า2คนนี้ฮะโหขาดแต่ผมอยากได้โรดรี้ว่ะ โหอยากได้โรดรี้ขาดกลางรับครับ กองหน้ามี2คนแล้วฮะคือกองหน้าที่เหลือทั้งทีมผมสามารถขายทิ้งได้เลย โอ้โหแค่นี้ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบนะยังเหลือให้ลุ้นอีกกี่แพ็คครับ เหลือให้ลุ้นอีกเพียบฮะ อันไหนครับ งงไปหมดแล้วฮะมึนไปหมดแล้วนี่ครับ มาลุ้นกันต่อแล้วยังไม่หมดนะยังเหลือแพ็คสุดท้ายไว้ให้ลุ้นอีก เราไปลุ้นกันนะ5รอบ ไปกันทีละรอบฮะไม่ลีลาไม่ลำครับไม่ลำเวลาเปิดอย่าลำครับไม่งั้นของไม่ดี ถ้าลำแล้วได้ชอบได้ของไม่ดีฮะ ต้องกดรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาครับโอ้โห กิจนี้ชิลี ใช่ไหมเนี่ยใช่ชิลีไหมเนี่ยไม่รู้อะโบคาจูเนียร์ด้วย ขออนุญาตดูประเทศชิลีจริงด้วย ภูมิศาสตร์ไม่ตกนะสังคมโนหนึ่ง ไปลุยกันต่อแพ็คต่อไป ไปฮะ เราไปกันต่อที่แพ็คนี้เรากดรัวๆสูตรเดิมครับกดตรงไหนก็ได้รัวๆฮะ โอ้โหกิจนี้ Anniversary ดีอยู่ครับยังพอใช้ได้อยู่เอ้ย CB โคโมโอ้ฟาราน101ป่ะเนี่ย โอ้โหวารานครับ อุ้ยก็ดีนะวาราน101ยัง ลบการ์ดนี้มันจะไอ้นี่ด้วย ถ้าเกิดวารานแขวนสตั๊ดจริงนี่การ์ดนี้จะ กลายเป็นขายไม่ได้ตลอดกาล แล้วจะหาซื้อยากมาก เพราะฉะนั้นถือว่าดีครับเก็บไว้ในทีมอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะเขาเป็นนักเตะแมนยู <laughs> เอาฮะเปิดต่อไปฮะ อันนี้เคลียร์ทิ้งครับแล้วก็มาแพ็คนี้เราให้เห็นแค่แป๊บเดียวครับแล้วเปิดเลยฮะไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปลำโอ้โหกิจเก่ากึกเอ้ย เอ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยตกใจ ลืมไปกิจนี้ไม่มีฟานบาเทนหรือเปล่าโอ้โหได้อะไรมันจะขนาดนี้เนเธอร์แลนด์มา2รอบแล้วเป็นกองหน้าด้วย คูลิเวิร์ด แพทริกไคลเวิร์ด ใช่ไหมมันอ่านว่าอะไรกันแน่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแพทริกไคลเวิร์ดใช่ โอ้ย อันนี้ก็ meta เก่าเหลือเกินนะฮะ มาได้ โอ้โห เก็บไว้ในทีมครับ 99 ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็นตัวที่ใช้งานครับ ยังเหลืออีก 2 แพ็คสำหรับแพ็คต่อเนื่อง 4 ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับ เปิดนะ รัวๆครับ ไม่ลำครับ บัลลงดอร์มา เยอรมันก่อนเลย CAM โอ้โห กอเซ่ก็ข้ามเลยครับ ตัวนี้ ไอ้เชี่ยนี่มาอีกแล้วฮะ ฝันร้ายนักลงทุน แต่ว่าเราเป็นเปิดตัวใช้งานนะ เราเอาไปย่อยได้ เราเอา308 ล้านกันเอามา 8 ล้านมา แล้วก็เปิดเลยครับ แตะ เอาค้างไปแล้วครับ ค้างไปแล้ว โอ้โห มาทุกกิจเลยว่ะ โอ้ค้าง คราวนี้ค้างที่หน้า Retro Star มาครับ สตาร์ท เอาอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห แมนยู มาติเนส101 เอ้า เดลิกอีกต่างหาก อ๋อ เออว่ะ เดลิกนี่หว่ามัน99วันนี้เป็นอะไรกับเนเธอร์แลนด์วะเนี่ย ฟังเพลงชาติมันเยอะเกิน ต่อไปถึงที่เด็ดแล้วครับ 103 ถึง 105 นี่ฟรีครับ แล้วไม่มีอะไรมาคั่นระหว่างเราด้วยฮะ เปิดแล้วเจอเลย เป็นลุ้นกันเลยครับ สิ่งที่อยากได้คือ กุลิต ไม่ก็โรดรีหรือไม่ก็บลอง เพราะว่าจะใช้ได้ยาวๆ ขอเลย LW อย่ามา เปิดได้ LW ในรหัสผมนี่มีแต่ LW LW ล้นแล้วขายขนาดขายไอ้อะไรวะ ขายไอ้ชื่ออะไรวะ เชลซีอะ แป๊บนะ สักครู่หนึ่ง ขายใครไปวะ ตอนแรก ขายฮาซา ขายฮาซาไป โห ขนาดขายอาซาไปตอนแรกนี่ ยังเหลือ LW เพียบเลยไม่เอา LW แล้วกัน RW ก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ 105 ยิ่งดี วันนี้ได้ 105 ไปแล้ว เราจะมาเปิดนี่ตังก่อน เดี๋ยวต่อไปเป็นแพ็คจริงนะครับ เราไม่ได้ดูเรทด้วยนะว่าไอ้ที่มันออกมาเนี่ย ไอ้105แล้วมันเท่าไหร่ น่าจะน้อยกว่า1อะ แต่แพ็คเนี้ย บอกเลยว่า ชะตามันกำหนดไว้แล้วว่ะ บาลงดอมา เอ้ย เนเธอร์แลนด์อีกแล้ว CAM ใคร เฮ้ย ใครวะ ใครวะ สไนเดอร์ 104 โอ้โห ก็ยังดีครับ มี CAM 2 ตัวในทีมแล้ว อันนึงเป็น เวียส เปิดได้เมื่อเช้า โอ้โห สไนเดอร์ก็ไม่แย่นะ สไนเดอร์ก็ไม่แย่นะ เท้า 55 ป่ะเนี่ย ขอดูก่อน อุ้ย เท้า 55 ครับ โอ้โห ก็ไม่แย่นะ ทีมเท้า 55 นี่มี อุ้ย ไม่แย่เลย ไม่แย่เลย สไนเดอร์นี่ เพราะผมเล่นเมเนไง เล่นเมเนก็ อัพเลยดีวะ อัพเชื่อมกับกองหน้าไหมเฮ้ยแต่ยิงไกล มียิงไกลก็อัพยิงครับ บียิงไกลต้องอัพยิงครับ ถ้ามีตัวนี้ ให้เวียสน่าจะ เวียสอัพเป็น เอ็นกาเซ่ไป แต่ว่าสไนเดอร์นี่ต้องยิงไกลเท่านั้นครับ ของดีของเด่นของดัง คุมตำแหน่งเขาไม่ค่อยดีว่ะ แต่ส่งบอลใช้ได้นะ น่าเอาไปเชื่อมอยู่ฮะ สไนเดอร์ดีครับ ขออนุญาตแคปจอสักรอบ เปิดไว้ วันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้กับ เนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ย แต่เนเธอร์แลนด์โอ้โหวันนี้เนเธอร์แลนด์เยอะมากครับ นักเตะเนเธอร์แลนด์นี่ของดีอยู่แล้วฮะ ขออนุญาตแคปเลยฮะ ขออนุญาตแคปจอเลยฮะ เก็บไว้เป็นที่ระทึกฮะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังมี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สุดท้ายแล้วฮะ แลกเปลี่ยน Black Friday จะถึง 5,000 หรือไม่ 6,000 สบาย 6,000 ลุ้นอะไรได้บ้าง 6,000 เรา 6,000 เอา 800 มา เปิดเงินดีกว่า เฮ้ย นี่มี 500 เนี่ย เอาเนี่ย เอาไปแลกเป็นอะไรได้ 2 รอบ มันจำกัดการซื้อกี่รอบ 20 รอบ สบายครับ 5คูณ20 เท่าไหร่วะ ถ้าเกิดจะเปิดหมดเลยเนี่ย 2 รอบก็ 1,000 เท่ากับ 10,000 ถ้าใช่นะ 10,000 เพราะฉะนั้นเราไปสุ่มแพ็คนักเตะกันดีกว่า อันนี้น่าจะสุ่มไม่ได้ แต่ต้องสุลต่าน หาดูก็ได้ใน YouTube เยอะแยะนะฮะ เขาเปิดกัน เรท ค่อนข้างออกไปทางโรนัลดินโญ่ซะเยอะ แล้วก็เรามาเปิดอันนี้กัน อันนี้ลุ้นกว่าครับ อันนี้มี 151% นะครับ ยังมีโอกาสได้ลุ้นนะ กุลิตอย่างเงี้ย ปาแปงไม่เอากองหน้าเยอะแล้ว แล้วก็โรดรี้ ขอแค่ 3 ตัวกุลิต โรดรี้ บลอง แล้วก็กองกลางใครก็ได้ เบลลิงฮง เบลลิงแฮม โมดง โมดิช มาได้หมดฮะ เอาละครับ เปิดไปฮะ ลุ้นกันครับ แพ็คนี้ 100 ถึง 105 บัลลงดอร์ล็อกไว้แล้วครับ มาครับธงสวิตเซอร์แลนด์หรอ CDM ชาก้า 101 ใช่ครับ ชาก้า 101 CDM เรียบร้อย จบไปแล้วฮะ สำหรับการเปิดแพ็คครั้งนี้ 17 นาที 18 นาทีถ้วน ดู stat นะฮะ ความเร็ว โอ้ มี tackle ด้วย โอ้ ครบเลยนี่ เพราะเขายิงไกลด้วยครับในเกม แต่ความเร็วนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ 101 นี่เอามายืนเป็นอะไรได้อยู่ เอาไว้ ลองกับโรดรี้ 101 ที่มีอยู่ในทีม เดี๋ยวตามสัญญาครับ เดี๋ยวไปดูทีมกันว่าวันนี้มีทีมอะไร วันนี้มี นักเตะอะไรเข้าทีมเราบ้าง เป็นแมนซิตี้ครับ ทีมที่ผมมีตอนนี้ นี่สุดยอด เราจะจัดยังไงดี เราจะใช้เป็น ฟรีแท็กติก แล้วก็เป็น 4 4 2 4 เอาลงทีมเลยครับ มินิมีริวัลโดด้วย นี่วันนี้ หรือใช้เป็นไอ้นี่เดี๋ยววะ ใช้เป็นแผนนี่ไหม เดี๋ยวจัดใหม่กัน เอาแผนนี่ 4141 narrow เนี่ยนี่มา 41212 narrow เอาปีกออกเลยฮะ เรามีปุสกัสแล้ว เอาฮาแลนด์ออกเลยฮะ เรามี ฟานบาเทนแล้ว โฟเดนสำรองเลยฮะ โฟเดนสำรอง เอาสไนเดอร์ลง โหแค่นี้มันก็ perfect สุดแล้วว่ะ perfect สุดๆไปเลยอะ โหมันปึ้มปิ่ม ไม่เน้นทีมสวยนะฮะ ไม่เน้น full team นะฮะ โอ้ยกองหน้าสุดโหด สุดโหด 20 นาทีพอดี โหสุดยอดเลย ปรับปื้มปื้มปิ่ม 3 ตัวหน้านี่ โอ้ หวานเจี๊ยบ เอาละครับ ใครชอบ อย่าลืมกดติดตามเคาะหน้าจอให้ผม2ทีเพื่ออะไรไม่รู้นะ ก็ ไปแล้ว ไปนอนนะครับ ไม่อ่านแล้วหนังสือ ไปแล้ว โชคดี